สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลทางอุทกศาสตร์นะคะ หรือเรียกว่า Hydrological Model Analysis นะคะ ก่อนอื่นแล้วก็เข้าที่โปรแกรม ArcMap สิบ นะคะ แล้วก็เราต้องสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะคะ ให้ชื่อว่า Hydro ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเลือกข้อมูลที่เป็น ไอ ดี ดับเบิลยู สอง นะคะ เข้าไปค่ะทำการเปลี่ยนสีนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการเติมเต็มพื้นที่นะคะ หรือเรียกว่า fill นะคะ ในพื้นที่ที่เป็นหลุมเป็นบ่อหรือพื้นที่ที่ต่ำนะคะ เราจะต้องทำการปรับพื้นผิวโดยการเติมเต็มพื้นที่ให้เต็มนะคะ เราก็ไปเลือกเครื่องมือที่ Arc Toolbox นะคะ แล้วก็เลือก Spatial Analysis Tool นะคะ เลือก Hydrology ค่ะ แล้วก็ Fill นะคะ ในช่อง Input ช่องแรกนะคะ ให้เราเลือกข้อมูล ไอ ดี ดับเบิลยู สอง นะคะ Output นะคะ ให้เราเก็บในโฟลเดอร์ Hydro นะคะ เซฟชื่อว่า Fill ค่ะ อันนี้จะเป็นข้อมูลที่ทำการ fill แล้วนะคะ จะมีพื้นผิวที่เรียบขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะจะทำการหาทิศทางการไหลนะคะ หรือ flow direction นะคะ ให้เลือกกล่องเครื่องมือที่ Arc Toolbox นะคะ แล้วก็เลือกที่ flow direction ค่ะ ใน input ช่องแรกนะคะ ให้เราเลือกข้อมูลที่เป็น fill นะคะ Output นะคะ ให้เราเซฟในโฟลเดอร์ของ Hydro นะคะ แล้วก็เซฟว่า flow underscore di ค่ะ จากนั้นโอเคนะคะ แล้วก็รอการประมวลผลนะคะ ค่ะ ก็จะได้ข้อมูลมาดังนี้นะคะ ให้เราลองซูมเข้าซูมอินเข้าไปใกล้ๆนะคะ แล้วก็ลองเลือกเครื่องมือ Identify นะคะ คลิกที่พื้นที่นะคะ ตัวเลขตัวนี้นะคะ จะบอกทิศทางของการไหลนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะแตกต่างกัน ค่ะ ต่อไปนะคะจะทำการไหลสะสมนะคะ หรือ Flood Accumulation นะคะ ให้เลือกเครื่องมือ Flood Accumulation นะคะ ในช่อง Input ช่องแรกนะคะ ให้เราเลือกข้อมูล Flood Direction ค่ะ Output นะคะ ให้เลือก Folder Hydro นะคะ แล้วก็เซฟชื่อว่า Flood Act นะคะ ในช่อง Output Data Type นะคะ ให้เราเลือกเป็น Integer นะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ลองซูมอินเข้าไปใกล้ๆนะคะ เส้นอันนี้นะคะคือ จะเป็นการไหลของน้ำนะคะ เส้นที่เข้มนะคะจะเป็นมีความสูงที่สุดนะคะ แล้วก็จะไม่บอกปริมาณของน้ำนะคะ ในเซลล์ที่มีค่าสะสมสูงนะคะ คือเซลล์ที่มีเซลล์ของการไหลรวมอยู่มากนะคะ ต่อไปนะคะเราจะทำการจัดลำดับของลำน้ำนะคะ หรือ Stem Order นะคะ จะแบ่งเป็นสองลักษณะนะคะ คือ Statler กับ Cherry นะคะ เราก็จะเลือกลักษณะแรกคือการทำ Statler นะคะ ให้เลือกเครื่องมือที่ Stem Order ค่ะ ใน Input ช่องแรกนะคะ ให้เราเลือกข้อมูล Foot Act นะคะ ในช่อง Input Flood นะคะ ให้เลือก Flood Direction ค่ะ ในช่อง Output Raster นะคะ ให้เราเซฟในโฟลเดอร์ Hydro นะคะ ตั้งชื่อว่า Stellar ค่ะ เลือกเป็น Stellar เหมือนกันนะคะในช่องนี้ จากนั้นก็โอเคค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นข้อมูลของ Stellar นะคะ ข้อมูล Stellar นะคะ เป็นการจำแนกลำดับน้ำออกเป็นลำดับนะคะ โดยกำหนดลำน้ำสายเล็กที่ไหลมาจากสันปันน้ำเป็นลำดับที่หนึ่งนะคะ ลักษณะที่สองนะคะคือ Shelly นะคะ ให้เราเลือกที่ Stream Order เหมือนกันนะคะ ในช่อง Input นะคะ ให้เราเลือกข้อมูลของ Flood Act นะคะ แล้วก็ในช่อง Input Flood นะคะ ให้เราเลือก Flood Direction ค่ะ ส่วนช่อง Output Raster นะคะ ให้เราเซฟชื่อว่า Chevy นะคะ เปลี่ยนให้เป็น Cherry เหมือนกันนะคะ จากนั้นโอเคค่ะ ค่ะ ลักษณะของเชลลี่นะคะ เป็นการจำแนกลำดับน้ำออกเป็นลำดับนะคะ โดยกำหนดลำน้ำสายเล็กที่ไหลมาจากสันปันน้ำเป็นลำดับที่หนึ่งนะคะ จะแตกต่างจาก Stellar นะคะ ค่ะ ลักษณะมันจะแตกต่างกันนะคะ ทั้งสองลักษณะนะคะ นี่นะคะ
ต่อมานะคะ เราจะมาทำการแปลงข้อมูล Stream Order จาก Raster เป็น Vector นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ไปเปิดเครื่องมือ Stream to Feature ค่ะ ไปที่ Arc Toolbox เลือก Stream to Feature นะคะ ช่องแรกนะคะ เลือกเป็น Starter ค่ะ ช่องที่สองนะคะ เลือกเป็น Flow Di ค่ะ ค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น Stream นะคะ รอการโหลดอยู่นะคะ ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้รูปนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำการแยกสายน้ำหลักกันค่ะ กำหนดให้เส้นนะคะ มากกว่าเท่ากับ ห้า นะคะ ไปคลิกขวาที่ Stream ค่ะ Open Attribute ค่ะ แล้วก็ไปที่ Select by Attribute ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่โค้ดนะคะ เป็นขีดโค้ดมากกว่าเท่ากับ ในที่นี้เรากำหนดให้เท่ากับ ห้า นะคะ ค่ะ รูปก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำการจัดเก็บข้อมูลกันค่ะ คลิกขวาที่ Stream Data Export Data ค่ะ ให้เซฟเป็นชื่อ stream ห้า underscore แปด นะคะ นามสกุลเป็น shapefile นะคะ เซฟค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำพื้นที่ลุ่มน้ำกันค่ะ หรือว่าเรียกว่า Basin นะคะ ไปที่ Arc Toolbox เลือก Basin ค่ะ ช่องแรกนะคะ ให้เลือกเป็น Flow Direct ค่ะ แล้วก็เซฟเป็นชื่อ Basin นะคะ ค่ะ เราก็จะได้รูปแบบนี้ออกมานะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำพื้นที่รับน้ำค่ะ หรือเรียกว่า Watershed นะคะ อันดับแรกนะคะ เราต้องสร้าง Shapefile ก่อนค่ะ ไปคลิกขวาที่ Hydro Shapefile ค่ะ ตั้งชื่อเป็น Point นะคะ พิกัดนะคะ เราต้องทำการนำพิกัดเหมือน ไอ ดี ดับเบิลยู สอง นะคะ ไปที่ Import เลือก ไอ ดี ดับเบิลยู สอง ค่ะ Add โอเคค่ะ โอเค ไปที่ Editor Start Editing นะคะ เลือก Point อะค่ะ ทำการซูมนะคะ ค่ะ เลือกข้อมูลเป็น โฟร์ X นะคะ กับ Point นะคะ แล้วเราก็ทำการซูมนะคะ ซูมที่เป็นช่องกลีบค่ะ พอเราได้นะคะ เราก็ก็จุดลงไปค่ะ แล้วก็ไป Save Edit Stop Edit นะคะ ต่อมาเราจะมาทำ Snap per Point นะคะ ซึ่ง Snap per Point เนี่ยเหมาะกับพื้นที่ต่ำๆ มีการไหลสะสมมากๆค่ะ ให้ไปที่ Arc Toolbox เปิดเครื่องมือ Snap per Point ขึ้นมาค่ะ ช่องแรกนะคะให้เลือก Point ค่ะ ช่องที่สามนะคะ ให้เลือก Flow Act ค่ะ ค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น Snap ที พี นะคะ ค่ะ ก็จะได้รูปมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปเปิดเครื่องมือ Watershed ขึ้นมานะคะ ช่องแรกนะคะ ให้เลือก Flow Direct ค่ะ ช่องที่สองเลือก Snap ที พี นะคะ ช่องที่สามก็เป็น Value เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น Watershed นะคะ ค่ะ รูปก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ทำการเปลี่ยนสีได้นะคะ ค่ะ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปที่เครื่องมือชื่อว่า Raster to Polygon นะคะ ให้เลือก Conversion to นะคะ From Raster แล้วก็ Raster to Polygon ค่ะ ช่องแรกนะคะ ให้เลือกเป็น Watershed ค่ะ ช่องที่สองก็เป็น Value เหมือนเดิมนะคะ ให้ตั้งชื่อเป็น Watershed นะคะ นามสกุลเป็น shape file นะคะ แล้วก็เซฟค่ะ ทำการเปลี่ยนสีนะคะ ค่ะ ขอจบการรายงานเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ